สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์มาถึงคนลัคนาราศีพิจิกกันนะครับในเดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก่อนอื่นมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับตอนนี้นะครับอาจารย์นะครับเป็น partner กับทาง Line Today แล้วนะครับสามารถเข้าไปอ่านบทความดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ Line Today นะครับก็เข้าไปกดติดตามนะครับช่อง YouTube อาจารย์แล้วก็ไปกดติดตามใน Line Today ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับหรือต้องการที่จะดูดวงกับอาจารย์ยักษ์โดยตรงโดยอาจารย์จะดูนะครับพื้นดวงให้ดูดวงรายปีแล้วก็ดูดวงรายเดือนให้นะครับติดต่อได้ที่ Line ID โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูด้านจิตใจกันก่อนนะครับในช่วงนี้ยังไม่มีดาวอะไรโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกครับดาวประจำตัวคนลัคนาราศีพิจิกนั้นเป็นดาวอังคารก่อนหน้านี้ครับโคจรอยู่ในภพอริก็ค่อนข้างจะหงุดหงิดครับพอย้ายออกมาครับเข้าไปอยู่ในภพคนรักเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิกจะค่อนข้างขี้เหงาครับ คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองขี้เกรงใจนะครับแต่อีกในหนึ่งก็มีดาวมฤตยูนะครับโคจรอยู่ตรงนั้นด้วยทำให้มีความคิดมีไอเดียประหลาดๆมีไอเดียแผลงๆเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการหาเงินการหางานนะครับแต่ด้วยมุมดาวนะครับช่วงนี้คิดอะไรไอเดียอะไรมักจะไปในทางที่เราคิดแล้วก็คาดฝันหรือคาดหวังไว้นะครับถ้าจะมีการนัดพูดคุยเจรจาอะไรต่างๆอาจารย์ยักษ์อยากให้ดาวศุกร์นั้นย้ายก่อนนะครับโดยที่ดาวศุกร์และดาวพุธที่ถอยหลังตั้งแต่วันที่ 28 สิงหานั้นจะเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์ช่วงวันที่ 2 กันยายนครับศุกร์ย้ายพุธย้าย ทีเนี้ยนะครับช่วงที่ดาวการตัดสินใจคือดาวอังคารดีที่สุดก็จะเป็นช่วงวันที่ 2 นะครับกันยายนจนถึงวันที่ 7 นะครับกันยาจริงๆมันจะเป็นวันที่ 8 เวลาตี 1 ตี 3อะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์ก็ตัดวันที่ 7 ทั้งวันแล้วแล้วกันนะครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดเพราะดาวนั้นได้วรโคตมะนวางครับหลังจากนั้นวันที่ 7 จนถึงวันที่ 14 ดาวนั้นจะโคจรติดพิษครุฑเพราะฉะนั้นช่วงดังกล่าวให้ระวังเกี่ยวเรื่องภูมิแพ้อากาศแล้วก็การใช้อารมณ์สักเล็กน้อยหลังจากวันที่ 14 เป็นต้นไปครับดาวใจของเรานั้นจะไปอยู่ในตรียางเสาเพราะฉะนั้นช่วงดังกล่าวมันจะอ่อนไหวเกรงใจต่อเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาเช่นชวนไปทำอะไรเทาๆชวนไปทำอะไรผิดกฎหมายชวนไปปาร์ตี้ ชวนไปกินเหล้าหรือไปสถานอโคจรซึ่งอาจจะชวนไปทดลองอะไรที่มันไม่ดีช่วงนี้ต้องระวังเยอะๆนะครับและในช่วงวันที่ 21 เป็นต้นไปนะครับดาวอังคารจะเสวยเทสาตรีฤกษ์ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่อะไรครับไม่ค่อยอยากอยู่กับที่ไม่ค่อยอยากอยู่คนเดียวนะครับเป็นคนขี้เหงาอยู่ติดบ้านไม่ได้จะต้องออกไปเที่ยวข้างนอกก็อยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการทานอาหารการกินการเดินทางไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไปแล้วไม่น่าจะสนุกมากเพราะว่าดาวถอยหลังเยอะเหลือเกินแถมดาวมฤตยูครับโคจรถอยหลังในช่วงวันที่ 18 กันยายนด้วยมันจะทำให้เราเป็นไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเช้ายิ้มแย้มเที่ยงร้องไห้อะไรลักษณะนั้นก็อยากให้ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินการงานมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับทีนี้เรามาดูต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองกันครับช่วงนี้สนับสนุนโดยร้าน Sweet Sister ครับเป็นร้านขายของออนไลน์ครับขายทั้งอุปกรณ์ทำเบเกอรี่และ วัตถุดิบทำเบเกอรี่ขายทั้งปลีกแล้วก็ขายทั้งส่งข้อดีของร้าน Sweet Sister คือตัวร้านเองนั้นทำเบเกอรี่ขายด้วยก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่อง product ดีเป็นพิเศษครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ 0656436329 ครับมาดูเรื่องการเงินการทองกันครับทีนี้ปรากฏว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นทั้งดาวรายได้หลักแล้วก็ดาวรายได้เสริมเสวยราชาฤกษ์แต่ดาวนั้นโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองมาว่าช่วงนี้จะมีรายได้เสริมดีกว่ารายได้หลักหรือลักษณะงานคือทำเป็นจ็อบทำแล้วจบแล้วได้เงินจะดีถึงดีที่สุดนะครับส่วนคู่แข่งศัตรูนะครับหลังจากวันที่ 2 กันยาเวลาบ่าย 2 14:00 น.ขึ้นไปดาวศุกร์กับดาวเสาร์จะเลิกเล็งกันเพราะฉะนั้นการติดต่อพูดคุยเจรจาจะดูดีแล้วก็ได้เปรียบมากขึ้นแม้ว่านะครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวลาภะโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นกว่าจะปิดกว่าจะจบได้นั้นเหนื่อยพอสมควรต้องแก้เรื่องเอกสารแก้เรื่องข้อตกลงกันวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่ค้าขายอยู่ก็ดูเรื่องเอกสารสัญญาดีๆเพราะดาวพุธโคจรถอยหลังทีนี้กลายเป็นว่าดาวรายรับนะครับซึ่งเป็นดาวพฤหัสโคจรถอยหลังดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพุธเป็นดาวลาภะก็โคจรถอยหลังเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นช่วงแรกตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 19 จะเป็นช่วงกระเป๋าฉีกก็คือหาได้เท่าไหร่เก็บไม่อยู่ครับแต่หลังจากวันที่ 19 เป็นต้นไปครับดาวพุธก็จะกลับมาเดินเป็นปกติแล้วก็ดาวค่อนข้างเดินเร็วด้วยเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีความสำเร็จเรื่องเงินความสำเร็จเรื่องงานเข้ามาแล้วก็ รวมไปถึงเรื่องความรักด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเป็นมุมดาวที่ต้นเดือนมีปัญหานะครับหลัง19ไปมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาส่วนดาวพฤหัสที่โคจรถอยหลังนั้นอาจารย์ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหากับเราเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ตัว ดาวพฤหัสที่ได้ราชาฤกษ์นั้นอาจจะต้องขายระดับกลางถึงระดับบนขึ้นไปไม่ขายระดับล่างลงมานะครับเพราะดาวยังได้ราชาอยู่แต่อาจจะจัดแพ็กเกจเป็นแบบยิบย่อยสักนิดนึงนะครับเช่นเป็นของที่มีคุณภาพแหละแต่เคยขายนะครับทีหนึ่ง 1,000 ชิ้นอาจจะแยกย่อยเหลือ300หรือเหลือ500ชิ้นอะไรลักษณะนั้นก็จะช่วยให้ขายง่ายขึ้นเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีส่วนด้านโซเชียลถ้าจะมีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินขายออนไลน์ทางโซเชียลตอนนี้ท่านก็สามารถทำได้แต่อาจารย์อยากให้เริ่มก่อนวันที่18กันยายนก่อนที่ดาวมฤตยูนั้นจะโคจรถอยหลังเอาเป็นว่าสรุปรวมง่ายๆคือนะครับ1ถึง19นะครับหาเงินได้เก็บไม่อยู่แต่19ไปแล้วนะครับก็จะเริ่มเก็บเงินอยู่เริ่มต่อรองได้เริ่มพูดคุยแล้วเราได้เปรียบหรือไม่โดนเอาเปรียบมากจนเกินไปก็ถือว่าเป็นช่วงดีในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนั่นเองครับต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยแอนฟาร์มครับแอนฟาร์มนั้นเป็นทั้งที่พักนะครับเป็นทั้งร้านอาหารคาเฟ่ไปในตัวแล้วก็เป็นทั้งสวนสัตว์ด้วยก็คือมีการเลี้ยงสัตว์ระบบเปิดนะครับจะขึ้นเชียงใหม่อย่าลืมแวะนะครับแอนฟาร์มที่ลำปางแม่เมาะหรือจะลงจากเชียงใหม่กับกรุงเทพก็อย่าลืมแวะดูนะครับใครเบื่อฟาร์มแพะว่ามีแต่แพะแล้วไปแอนฟาร์มครับมีทั้งแพะทั้งแกะทั้งม้าแคะแพะแคะนะครับเยอะแยะมากมายมีไก่ฟ้าพญาลอให้ดูด้วยนะครับเบอร์โทรครับ 0815625333 ครับ ทีนี้มาดูด้านสุขภาพนะครับในช่วงแรกก็ไม่มีดาวอะไรนะครับโคจรอยู่ในภพมรณะดาวพุธเองครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่2นั้นโคจรติดพิษนาคเพราะฉะนั้นนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องท้องเรื่องกรดไหลย้อนแล้วก็ระวังเป็นภูมิแพ้ผิวหนังเกี่ยวกับเรื่องน้ำสกปรกนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับตากฝนลุยน้ำลุยท่ออะไรกลับมาก็รักษาความสะอาดให้นิดนึงระวังจะเป็นเลยครับผดผื่นคันใต้ร่มผ้าครับหลังจากนั้นดาวพุธก็ย้ายราศี ในวันที่ 2 เวลา 16.00 น.บ่าย 4 ดาวพุธได้มหาจักรและราชาโชคแล้วก็โคจรถอยหลังมันก็เลยจะทำให้นะครับจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังนะครับเพราะศุกร์เนี่ยแทนผิวหนังอาทิตย์เนี่ยแทนสายตาระวังเรื่องการใช้สายตาในการทำงานมากเกินไปช่วงนี้ก็จะตาพร่าตาเบลอตามัวอะไรต่างๆอาทิตย์แทนกระดูกสันหลังด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่ายกของหนักในช่วงนี้แล้วก็อย่าเกรงใจคนอื่นเช่นเป็นผู้ชายเจอผู้หญิงยอหน่อยอ้อนหน่อยไปยกเขาจนหลังเราพังอะไรเงี้ยถ้าไม่ไหวก็หาคนมาช่วยไม่ใช่ว่าจะปฏิเสธไปเลยนะก็ช่วยนั่นแหละแต่ว่าช่วยหาคนมาช่วยไม่ใช่คนเดียวยกคนเดียวยกอะไรลักษณะนั้นนะครับและด้วยความที่หลังจากวันที่ 18 มฤตยูถอยหลังเพราะฉะนั้นมันจะมีเกณฑ์ปวดฟันครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ไปอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนในช่วงดังกล่าวหรืออยู่ดีๆเสียวฟันแบบไม่มีเหตุผลนะครับเพราะนั้นให้ระวังเกี่ยวเรื่องสุขภาพในช่องปากให้ดีและดาวพุธนะครับจะเริ่มย้ายเข้าไปติดนะครับพิษครุฑนะครับย้ายเข้าไปติดพิษครุฑเนี่ยในช่วง วันที่ 19นะครับแล้วก็ดาวก็จะกลับมาเดินเป็นปกติแล้วก็มีดาวศุกร์นะครับที่ติดพิษครุฑอยู่ตรงนั้นด้วยดาวศุกร์จะเริ่มติดพิษครุฑในช่วงวันที่10จนถึงวันที่13ก็อยากให้ระวังภูมิแพ้อากาศแต่ว่าช่วงนี้ดาวนั้นมันอยู่ในราศีธาตุไฟ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องอุปกรณ์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ในการทำงานแบตหมดหนูกัดสายไฟขาดหรือไฟฟ้าช็อตอะไรลักษณะเนี้ยให้ระวังนิดนึงหรือว่า นะครับปกติแล้วเราเป็นยูทูบเบอร์เอากล้องไว้ในบ้านปรากฏว่าพอเอาออกไปข้างนอกระวังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลุดมือตกแตกหรือเสียหายในช่วงดังกล่าวแต่พอดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติแล้วอาจารย์ว่าทุกอย่างน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนาแต่ด้วยความที่มนุษยูมันโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่ามันจะเกิดกับทรัพย์สินสินค้ารอบตัวนะครับเช่นนาฬิกาเรือนลักมือถือเรือนโปรดตกหน้าจอล้าวอะไรเงี้ยก็อยากให้ระวังนะครับของตกแตกหรือบางทีชาร์จแบตเกินเวลาแบตบวมเครื่องระเบิดก็อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยนี่ก็เป็นสุขภาพทั้งหมดของคนลัคนาราศีพิจิกครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง นะครับการงานกันดีกว่าช่วงนี้สนับสนุนโดย a m e r g ครับ a m e r g เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางครบวงจรครับตัวท่านเป็นเน็ตไอดอลเป็นโซเชียลอยากจะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองลองโทรไปปรึกษา a m e r g ครับ a m e r g ให้คำปรึกษาได้หรือนะครับตัวท่านผลิตอยู่แล้วผลิตไม่ไหวให้ a m e r g ผลิต เพิ่มขึ้นนะครับก็สามารถทำได้หรือต้องการจะต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ a m e r g ก็ทำให้ได้อยากให้หอมนานขึ้นให้กลิ่นดีขึ้นให้มันมี texture ที่นะครับตัวท่านต้องการนะครับสามารถโทรหา a m e r g ได้เลยครับเบอร์โทร 0636642545 ครับทีนี้เรามาดูดาวการงานกันในเดือนนี้ดาวอาทิตย์นั้นจะอยู่2ราศีครับคืออยู่ในราศี สิงห์และย้ายมาอยู่ในราศีกันย์ปรากฏว่าเปิดหัวมาดาวอาทิตย์นั้นได้วรโคตมะนวางเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่าในช่วงนี้นะครับเรื่องการงานนั้นช่วงไหนก็ได้หมดเลยดาวอาทิตย์ให้คุณทำมุมดีทั้งหมดเลยจะอยู่ในราศีสิงห์ก็เสวยมัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับจะย้ายมาในช่วงวันที่17ก็เสวยฤกษ์ดีอีกแต่ถ้ามองกันนะครับช่วงที่ดีที่สุดในการเริ่มงานอย่างน้อยสุดถ้าอยากได้ไวสุดในเดือนนี้เอาไวสุดก่อนก็ควรจะเป็นหลังจากวันที่2กันยายนไปแล้วให้ดาวศุกร์ไม่โดนนะครับ ดาวเสาร์ทำร้ายแล้วก็มีดาวลาภะซึ่งเป็นดาวพุธนั้นโคจรไปอยู่ทับกับดาวอาทิตย์แสดงว่าถ้าใครอยากย้ายงานเปลี่ยนงานตกงานมุมนี้ก็พอทำได้เพราะอย่างน้อยก็ไม่มีดาวอยู่ในภพ มรณะแล้วก็ไม่มีดาวอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าให้เลยวันที่2ไปแล้วก็คือเริ่มได้วันที่3แต่ถ้าอยากได้ดีๆอยากได้แบบไม่โดนเอาเปรียบอยากให้ลูกค้าคุยง่ายไม่มีปัญหาแนะนำเป็นหลังจากวันที่13กันยาครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคนรักแล้วก็เป็นดาวลูกค้านั้นจะเสวยวรโคตมะนวางนะครับและได้ฤกษ์ดีคือมหัทโนฤกษ์ด้วยในช่วงดังกล่าว13กันยาไปครับแต่ถ้าอยากให้ดาวนะครับเดิน smooth ก็อาจจะต้องรอในช่วงวันที่19กันยาดาวพุธก็จะเดินเป็นปกติเท่ากับจะไม่มีนะครับดาวเสวยฤกษ์ไม่ดีและนะครับงานที่ทำก็จะทำได้ทนทำได้ยาวทำได้นานเพราะว่าก่อนที่ดาวพุธจะเดินในวันที่19วันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายราศีแล้วก็พุธกับอาทิตย์นั้นโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกันหรือถ้าใครยื่นใบสมัครไปแล้ว นะครับเขาเคยเรียกสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งแล้วเขาไม่เรียกอีกนะครับหายไปเขาอาจจะส่งอีเมลเข้ามาลองเข้าไปดูอีเมลหน่อยสิครับหรือว่าเขาอาจจะส่งพิมพ์อีเมลผิดตัวเช่นนะครับตัว L ตัว I ตัว J พิมพ์ผิดกันอะไรลักษณะนั้นลองโทรไปถามลองกระทุ้งสักหน่อยอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงดังกล่าวเพราะดาวมฤตยูนั้นโคจรถอยหลังหรือมันเข้าไปอยู่ใน junk mail เมลไวรัสหรือเมลขยะก็ลองเข้าไปตรวจเช็คดูมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเท่ากับช่วงเดือนนี้ แม้ว่าพฤหัสจะถอยหลังแต่ดาวการงานซึ่งเป็นดาวอาทิตย์นั้นดีมากๆนะครับหลังจากนั้นนะครับพอย้ายราศีแล้วนะครับดาวการงานอยู่ในภพลาภะลาภะแปลว่าสำเร็จและเสวยโจโลเลิกด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นงานยากเขาได้เป็นงานหนักงานยากสักหน่อยแต่มีความสำเร็จมาแล้วก็จะได้ทำยาวทำนานไร้ซึ่งปัญหาส่วนนะครับมุมดาวที่จะไม่ดีก็คือหลังวันที่ 28 กันยาไปแล้วครับดาวอาทิตย์จะเสวยตรียางเสาแม้จะเสวยภูมิปโลฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีแต่ตรียางไม่ดีครับเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำให้เป็นช่วงตั้งแต่วันที่ 3 จนถึงวันที่ 28 เป็นช่วงที่หางานย้ายงานดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าจะเอาดาวดีทั้งหมดเลยนะครับก็ควรจะเป็นช่วงวันที่ 19 ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าพอวันที่ 20 แล้วดาวอังคารซึ่งเป็นดาวใจเราเนี่ยมันจะเสวยตรียางเสาเทสาตรีฤกษ์นะครับแต่ว่าถ้าอยากให้แบบเอาแค่ดาวศุกร์ดวงเดียวซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องลูกค้าการต่อรองเจรจาอะไรต่างๆก็ 13 กันยาเป็นต้นไปครับส่วนการนะครับขยายงานในช่วงนี้ไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงครับส่วนการรับลูกน้องนะครับอาจารย์ว่าได้หมดขอเพียงแต่ว่าให้เลยวันที่3นะครับกันยายนไปแล้วให้ดาวศุกร์กับดาวพุธนั้นย้ายราศีเสียก่อนนะครับนอกนั้นดูแล้วไม่มีปัญหาลูกน้องอาจจะดื้อหน่อยแต่ทำงานค่อนข้างเก่งแล้วก็นะครับเป็นคนที่ใช้ได้พึ่งพายามลำบากหรือยามมีปัญหาได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานดีๆส่วนด้านลูกค้านะครับในช่วงวันที่ 1 กับวันที่ 2 นั้นอย่าเพิ่งไปนัดคุยครับนัดคุยวันที่ 3 แต่ในช่วงวันที่ 3 จนถึงวันที่ 13 อาจจะต้องลดแลกแจกแถมหรือยอมเสียเปรียบสักหน่อยครับหลังจาก 13 ไปจะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็หลังจากวันที่ 19 ไปจะคุยง่ายนะครับเจรจารู้เรื่องแล้วก็เราได้เปรียบหรือว่ามีเงินเหลือนั่นเองเท่ากับว่าในช่วงเดือนกันยานั้นมุมดาวที่ดูแล้วมีปัญหาแต่อาจารย์มองว่ามันไม่น่าจะหนักเหมือนช่วงเดือนกรกฎาแล้วก็สิงหาที่ผ่านมานะครับรอนิดนึงพอดาวทุกอย่างเดินทุกอย่างก็จะ smooth ครับและในช่วงนี้มุมดาวจะไม่มีอะไรอยู่ในภพมรณะแล้วก็เรียกว่าชิลๆกันไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องมีความ มั่นใจในตัวเองเป็นตัวของตัวเองสักหน่อยนึงเพราะดาวอังคารที่โคจรเป็นปรานั้นบางทีเราจะไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับสปอนเซอร์ในช่วงนี้ได้แก่ห้างทองทองใบหนึ่งสาขาพระประแดงครับเป็นห้างทองที่เปิดมากว่า40 ปีนะครับมีทั้งเพจ Facebook นะครับเข้าไปดูได้นะครับและขายทั้งทองรูปพรรณทองแท่งด้วยเบอร์โทร 024631453 ครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะครับ สำหรับคนโสดวันที่1วันที่2ตัดทิ้งเลย นะครับวันที่1วันที่2ตัดทิ้งเลยเพราะศุกร์กับเสาร์เล็งกันถือว่าเป็นดาวคู่ขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยเฉพาะเลยครับหลังจากนั้นดาวศุกร์ย้ายราศีดาวพุธย้ายราศีนะครับทีนี้เรามาดูมุมดาวกันนะด้วยความที่ดาวศุกร์พอย้ายราศีนะครับมันไปอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวพุธเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่หาเงินเก่งครับ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงแต่ค่อนข้างที่จะขี้เกรงใจแล้วก็ทำอะไรจะมีค่าใช้จ่ายสูงแต่พื้นดวงนั้นหาเงินเก่งแต่ดูแล้วเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับดูตามมุมแล้วนะครับด้านมุมดาวนั้นสามารถไปด้วยกันได้เพราะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าตั้งแต่วันที่3กันยาไปเนี่ยนะครับสามารถจะคบได้คบทนคบยาวคบนานได้แต่ช่วงที่ดีที่สุดนะครับในช่วงนี้ก็คือในช่วงวันที่13นะครับกันยาไปแล้วในช่วง13กันยานั้นดาวศุกร์ได้วรโคตมานวางมหัทโนฤกษ์เป็นช่วงที่ดีมากก็คือจะต้องนอกจากหาเงินเก่งนะครับจิตใจดีแล้วงานก็ดีสติปัญญาก็ดีจะมีมุมเสียอยู่นิดนึงคือบางทีสุขภาพไม่ค่อยดีเจ็บป่วยได้ง่ายเท่านั้นเองนะครับและหลังจากนั้นวันที่17ครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะคบทนคบยาวคบนานเพราะพุธกับศุกร์นั้นมันเป็นคู่ธาตุเวลาคบแล้วจะคบยาวนะครับจะเป็นคนที่คิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับบ้างานทำงานเก่งแล้วก็กล้าคิดกล้าพูดดูมุมดาวแล้วนะครับไม่ค่อยมีมุมดาวเสียแต่จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะคิดถึงเขามากทำให้เป็นคนขี้หึงเป็นคนขี้งอนขี้น้อยใจเขาพูดมาคำนึงก็เบะร้องไห้อะไรลักษณะนั้นก็อยากให้อะไรครับเข้าใจคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ด้วยและนะครับหลังจากดาวอาทิตย์ย้ายครับดาวศุกร์ก็ย้ายราศีเช่นเดียวกันวันที่27ครับ วันที่ 27 กันยาดาวศุกร์ย้ายราศีทีนี้ดาวศุกร์ไปอยู่ในภพลาภะนะครับก็ให้ระวังนิดนึงว่าเป็นคนที่เลิกกับแฟนขาดหรือยังนะครับมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าเพราะว่าคนที่เข้ามานั้นการงานค่อนข้างดีแต่อาจจะเป็นคนจรครับว่าคนจรก็คือเป็นคนต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดไม่ใช่คบไปได้สักพักเพิ่งรู้ว่าเขาแต่งงานมีลูกแล้ว3คนอยู่ที่ต่างจังหวัดอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็การคบกันแบบนี้เมื่อคบแล้วมันก็จะคบทนคบยาวเหมือนในช่วงแรกแต่ว่าช่วงแรกนั้นเป็นคู่ธาตุอันนี้เป็นคู่สมพลก็จะทำให้คบยาวเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าในช่วงที่ 13 จนถึงวันที่ 27 นั้นเป็นช่วงที่ดีที่สุดพอดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วไม่ค่อยแนะนำเกี่ยวเรื่องความรักในช่วงนี้เท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะคบทนคบยาวคบนานแต่ดูแล้วคนที่เข้ามาหลัง 27 มันจะเป็นคนที่ ถามไม่ตอบมีความลับมีด้าน dark side มีอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็อังคารนั้นเสวยตรียางที่ไม่ดีแล้วนะครับเราก็แบบเหมือนแบบอยากมีแฟนอ่ะแล้วก็ไม่ได้สนว่าจะเป็นใครอาจจะขาดการคัดกรองอ่ะพอตกลงเลือกตกลงคบไปแล้วนะก็จะได้คนที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็โฟกัสแค่ 13 จนถึง 27 กันยาเท่านั้นนะครับส่วนสำหรับใครที่นะครับมีแฟนอยู่แล้วนะครับช่วงที่จะต้องระวังการทะเลาะเลิกลากันคือช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 2 เท่านั้นครับหลังจากนั้นดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีทีนี้มันจะทำให้นะครับถ้าแฟนท่านตกงานก็มีเกณฑ์ได้งานนะครับแล้วก็การพูดการจาการคุยกันก็จะเริ่มดีขึ้นแฟนท่านอาจจะชวนท่านลงทุนทำนู่นทำนี่มีกิจกรรมร่วมกันนะครับแต่ในช่วงแรก แฟนท่านค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งหรือไม่ก็ใช้เงินท่านนะครับแต่ว่าก็หาเก่งยังพอหาเงินได้แหละว่าหลังจากวันที่ 13 เป็นต้นไปนะครับการเงินของการทองของแฟนท่านจะดีแล้วก็อยู่ในการควบคุมการทำอะไรก็จะมีความคิดหน้าคิดหลังนะครับแล้วก็ด้านจิตใจทีนี้จะไม่ค่อยนึกถึงท่านและจะไปมุ่งเน้นเรื่องการหาเงินหาทองแล้วก็จะหาได้ด้วยนะครับถ้าถามว่าสำหรับแฟนคนลัคนาราศีพิจิกควรจะเริ่มงานเมื่อไหร่นะครับอาจารย์ก็แนะนำครับในช่วงวันที่ 13 เป็นต้นไปดีครับหรือไม่นะครับอยากให้ดาวมันเดินเยอะๆก็จะเป็นช่วงวันที่ 19 จนถึงวันที่ 27 นะครับส่วนในช่วงวันที่ 27 นั้นแฟนของท่านมีเกณฑ์ย้ายงานลาออกจากงานหรือไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นไม่ได้ค่อยได้เจอกันในช่วงดังกล่าวแล้วก็ดูมุมดาวตรงนี้ต้องระวังเกี่ยวเรื่องระบบหายใจของแฟนท่านด้วยนะครับแล้วก็ไม่ควรพาไปกินอะไรแผลงๆเช่นปลาหมึกช็อตอะไรเงี้ยจะมีเกณฑ์ท้องเสียนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า กดกัดกระเพาะได้นะครับก็อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยนอกนั้นก็ดูไม่มีอะไรมากครับมุมดาวแล้วนะครับช่วงอันตรายช่วงมีปัญหาคือช่วงดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นเล็งกันเท่านั้นเองครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมเข้าไปอ่านใน Line Today ด้วยนะครับเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์ว่ากันครับลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ